ครับ สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผมแฮกเลอร์คือเก่าครับ มื้อนี้สิพาไปส่งของตอนเช้าๆครับ พู้นล่ะ อำเภอท่าสองยางพู้นล่ะครับมื้อนี้ ไปไกลจักหน่อยครับ ออกแต่เช้าครับ แล้วเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับ ตอนนี้ก็ลมเข้าอยู่ครับ ภาพอาจสิมืดจักหน่อยเด้อครับ เพราะว่ามันบ่ทันแจ้งนะครับ ประมาณตีห้าครับ หลังจากแล่นมาสักพักครับ ฮอดแล้วครับ ให้ลูกค้าออกมาเอาของเอาครับ เข้าหมู่บ้านบ่ได้ครับ ปิดหมู่บ้าน หมู่บ้านทางหน้าครับ หมู่บ้านประสุขครับ เจ้าปิดหมู่บ้านครับ เข้าหมู่บ้านบ่ได้ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ไม่สุดสองกิโล จอดปากทางเหรอครับ เข้าไปบ่ได้ดอก โอ้ มาไวแท้ แม่นบ่คันนี้
แม่นบ่
แม่นบ่ครับ คือไวแท้ แม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นบ่
บ่น่าแม่นครับ บ่แม่นหรอก
มีด่าน
เขาบ่ได้มีด่านครับ จอดทางข้างหน้าครับ ไปของ ครับเบิ่งตอนแล้วครับ เอาลูกค้ามารับของแป๊บครับ อืม ลงแล้วล่ะครับร้านที่สามฝนมาตกครับ เหลืออีกร้านหนึ่งครับ ร้านหนึ่งครับบ้านนะครับ ตามเงี้ยวไปพี่น้อง โอ้วางเห็นผู้สาวบ่แม่นต้อยพี่น้อง ผู้บ่าวแล้วนะ
อุ๊ย
บางทีท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ว่าเห็นผู้สาวไหม โอ้มอไซค์มอไซค์ ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ อยากถ่ายบ้างไหมครับ โอ้ไก่หอดร้านฝนตกแล้วครับพี่น้อง ผมว่าฝนที่บ่ตก หันแดดอยู่ โอ้ย ลงของตากฝนแล้วผมอ่ะ โอ้ยฝนตกเข่งๆนะครับ โอ้ไม่มองเขาว่านอ รถคือหลายครับ ถอยเข้าถอยเข้า โอ้เข้าได้อยู่ครับ โอ้รถอยู่นี่บ่เลย
อันไหน
เด้ อมุสุนะ
อืม
เพราะว่า
เราบ่ว่าง
รถเราบ่ว่าง
อืมพอดีกลับไปไง
ครับฝากกดติดตามนะ ช่องใหม่นะครับ บ่มีคนเบิ่งหลายปานใดหรอกครับ ฝากเป็นแรงใจด้วยนะครับ จะได้มี กำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาดีๆเรื่อยครับ ไปครับ น้ำไปครับ ตามไปเรื่อยครับพี่น้อง
สาวสาว
โอ้อันนี้ผมเป็นผู้สาวแล้วนะ ถามมาลูกจากคนอยู่ปะ โอ้ขายยังนอกขางทาง ฟักทอง โอ้ยลงของแล้วพอดีกับฝนเสาพอดีครับ ผ่านหัวจัก ครับครับนะ โอ้หมอกไหม ยังมีหมอกอยู่เกือบเที่ยงแล้ว ยังคักเลย โอ้พาลูกไปใส่นอก ฝนแห้งตก เดี๋ยวมีอะไรดีๆให้เบิ้งครับพี่น้อง ตามไปเรื่อยครับ พาไปซื้อหน่อไม้ครับพี่น้อง ผมมาจากบาท ถุงอะไรครับ ห้าสิบ
ค่ะ
สองถุงสี่สิบ <laughs> ได้ไหมสองถุงสี่สิบ มึงไม่ค่าครับ ขอถ่ายเลยนะ เดี๋ยวลง YouTube เนาะ ถุงถุงสี่สิบนี่
เอาหมดเลย
โอ้ยเอาสองถุงพอแล้ว วันนั้นก็มาซื้อถุงหนึ่ง เอาถุงไหนดี ถุงกิโลนะ โอ้ยไหวไหวไหว
ห้ากิโลครึ่งอ๋อหกกิโลถึงละ
เออ เอาถุงแบบไหนนะ ถุงห้าสิบ สองถุงแปดสิบ เนาะแม่ค้าใจดีเนาะ ดูแม่ค้าครับ แม่ค้าใจดีข้างถนน
ไอ้นี่ให้ไปข้างหน่อยเลย
หึ
ไอ้น้ำข้างในข้างหน่อย
น้ำยัง
เอาเอาแล้วมาตัดไปทิ้งนี่
เอาถุงได้เรียกกันไหม
เออ ได้แล้วแบบ นั้น
เออพอดี น้ำน้ำน้ำ
สองถุงห้าสิบเนาะ
เลือกเอา เอาแบบแบบเป็นโกตันๆมา
ไหนดีแล้ว
เอาสองถุงเลย
ฮะ
สองถุง
เอาสองบอกร้อยหนึ่งบอก
อืม
เอา
เอาได้เป็นกี่บาทอะ
จ่ายห้าสิบบาท
โอ้เอาถุงนึงอีกถุงนึง
เอาทีเดียวก็ได้
สอง โอ้เพียงแค่ สองถุง ช่วงนี้กำลังออกเยอะเนาะหน่อไม้เนาะ แม่ค้าใจดีลดให้สองถุงหนึ่งร้อยบาท นะ
เอาอีกถุงหนึ่ง
<laughs> เอาถุงเอาถุงข้างล่างหน่อย
ไหน
ตันๆมานี่นี่นี่
อันนี้นะตันนะ
เออเออแล้วแต่ อ่ะขอบคุณมากนะครับ เอาแล้วครับ โอ้ยหน่อยหน่อยเฮียเฮียให้หน่อย หน่อยไม่ยกกันนะข้างหน่อย
โอ้ยเฮียสำเนาะ
เฮีย มันตกครับพี่น้องนึงหน่อยให้แม่บ้านเก็บอยู่ น้ำให้เด็กน้อยอยู่ ดีใจไปยังครับ ปกติออกไปยังน้อยไปกินข้าวแล้วครับ เป็นไงครับแม่บ้าน
โอ้ยเมื่อยไหล
ไม่ยังครับ
เมื่อยถือแล้วไม่ละ รักโคตร โอ้ได้ของแล้วดีใจเว้ย
ไปแล้วครับพูดอะเมื่อไหร่ถือใจ
สวยมาก
มากินข้าวกันครับพี่น้อง บรรยากาศกินข้าวหน้ารถเห็นมั้เนาะ แต่เราก็เราก็เสียบเลย สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้มนี้นะครับสวัสดีครับ